สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเป็นรถตัก KOMATSU นะครับ รุ่น JH63 นะครับ รุ่นคลาสสิกรุ่นหนึ่งเลยครับคันนี้ ขนาดจะเทียบเท่าประมาณ 510 WA 100 นะครับ JH30 จะเป็นตัวที่ออกมาก่อน WA 100 เอ้ย510 นะครับ คันนี้ยังเป็นเอวแข็งนะครับเลี้ยวหลัง นี่ก็ประมาณ 1975 ประมาณนี้ครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ช่วงนี้ที่ร้านก็จะ เร็วๆนิดนึงนะครับ ยางอะไรก็ยังโอเคนะครับ สภาพตัวรถนี้ถือว่าดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของเขาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เบาะถอดไปหุ้มใหม่นะครับอันนี้ ยังไงก็มาลองขับลองเทสกันได้นะครับ ที่บริษัทไทยทรงพลครับผม